ตัวนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วล่ะ
ไม่มี
สองตัวนี้อันนี้คือ9ชนิดอันนี้คือ9ชนิดเมื่อเช้านะคะไม่ใช่เมื่อเช้าสิก่อนที่เราจะขึ้นไลฟ์เมื่อกี้เราฟังแม่จ๋า10 ปีที่แม่จ๋าไม่มีลูกเลยแล้วแม่จ๋ามา get กับคำว่าบุกกับกระชายดำ
อืม
นะคะ ครูบอกเลยว่าเราไม่สามารถพูดเรื่องสรรพคุณได้ตลอดไป นอกจากให้คุณได้เห็นผลลัพธ์นอกจากให้คุณนะคะได้รู้ว่าสมุนไพรเราอ่ะใส่อะไรลงไปบ้างแล้วทำไมกินแล้วปลอดภัยแล้วทำไมกินแล้วเกิดผลลัพธ์แล้วทำไมมีรีวิวเยอะแยะมากมายนะคะครูจะบอกว่าสรรพคุณของแต่ละตัวพูดไม่จบ ครูเรียนมาเป็นปีไม่จบ ทุกวันนี้ยังต้องเรียนไหมพี่อูยังต้องเรียน ไม่มีวันที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรจบ เพราะมันจะมีเคสให้เราเห็นเรื่อยๆมันจะมีสิ่งที่ให้เรามาเรียนรู้เรื่อยๆว่าเฮ้ยสะเก็ดเงินมันหายได้ไงวะไม่ใช่หายสะเก็ดเงินมันดีขึ้นได้ยังไงวะเฮ้ยอะไรประมาณนี้ค่ะมันทำให้เราต้องศึกษาต่อ
ครับ ใช่
นะคะไม่ใช่เราเรียนจบนะคะทีนี้ครูขออนุญาตมาพูดเรื่องของแคปซูลนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกค่ะอย่างบุกเนาะคุณเคยได้ยินไหมคะแบบบุกอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่เป็นสมุนไพรควบคุม ต้องใช้ ให้ได้ปริมาณที่พอดีร่างกายสามารถรับได้สูงสุดถึง8เม็ดนะคะเกินกว่านั้นได้ไหมได้แต่ไม่ควรให้เกินเพราะ8เม็ดทุกวันทุกวันทุกวันต่อเดือนถือว่าไม่เกินโดสเราจะต้องคำนวณกันขนาดนั้นเลยนะคะไม่ใช่เราจะใส่อะไรลงไปก็ได้ถูกไหมคะเพราะถ้าเกินใครเสี่ยงเราเสี่ยงนะเราเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ค่ะว่าเราใส่บุกได้เท่าไหร่เราใส่กระชายดำได้เท่าไหร่เราใส่พริกไทยดำได้เท่าไหร่เพราะต่างๆเหล่านี้เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนฤทธิ์ร้อนมากๆตับมีปัญหา เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงคะยิ่งกินยิ่งบำรุงตับยิ่งกินยิ่งบำรุงไตอย่างที่ครูบอกอะค่ะเราต้องศึกษาขั้นไหนล่ะเราถึงจะรู้ว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่สะสมกินเท่าไหร่ตับก็ยิ่งดี
เท่าไหร่ ครับ
คุณต้องศึกษากันขั้นไหนถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะครูถึงไม่ออกมาพูดเยอะ สังเกตไหมครูไลฟ์ทุกไลฟ์ครูแทบไม่พูดถึงว่าใส่อะไรลงไป ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้ใครรู้ว่าคุณใส่อะไรนะคะมันมีอยู่ข้างหลังกล่องแต่ถามว่า ถ้าให้ครูอธิบายเป็นตัวๆค่ะวันหนึ่งก็ไม่จบ เพราะคุณสมบัติหนึ่งอย่างกว่าที่เราจะใส่เข้าไปเราต้องศึกษาขั้นที่แบบว่าเฮ้ย บุกอะมันเคยมีข่าวนะนู่นนี่นั่นเราศึกษากันขั้นละเอียดแบบนั้นเลยนะคะแต่ไม่ใส่ไม่ได้เข้าใจยังแต่ถ้าใส่แล้วเราจะใส่ยังไงให้ปลอดภัยแล้วส่งออกนอก ประเทศได้ส่งไปขายต่างประเทศได้
ที่ยอมรับได้นะ
ต้องเป็นที่ยอมรับเพราะบางประเทศไม่ยอมรับบุก แต่เราจะใส่ยังไงให้เขายอมรับได้
อืม
นี่คือประเด็นสำคัญไม่ใส่ไม่ได้เพราะบุกจริงๆช่วยในเรื่องฮอร์โมนได้ดีหลายคนรู้หรือยัง บุกค่ะจริงๆแล้วสรรพคุณลึกจริงๆของบุกค่ะช่วยเรื่องฮอร์โมนทุกอย่างเลยฮอร์โมนเพศ บางคนกินเข้าไปหน้าอกใหญ่ บางคนกินเข้าไปถ้ามีคู่ภรรยาสามีจะรู้สึกกระปึงปังปึงปังปึงปัง18 บวก
ใช่ไหมจ๋า
นะอันนี้เรื่องแบบ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีสามีภรรยากินไปแล้วอะค่ะคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณจะขาวผิวคุณจะขาวหน้าคุณจะเอิบอิ่มหน้าอกคุณจะใหญ่ขึ้นแล้วคือคุณจะมีออร่าพวกนี้ค่ะมันจะเสริมสร้างฮอร์โมนแต่มันรู้ด้วยนะว่าฮอร์โมนที่คุณมีอะค่ะอย่างเช่นคุณไม่ได้มีแบบสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะฮอร์โมนมันจะเป็นฮอร์โมนอีกแบบนึงคุณรู้หรือยังแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีสามีภรรยาค่ะมันก็จะมีฮอร์โมนอีกแบบนึงนะคะอันนี้มันต้องศึกษาเข้าไปถึงขั้นลึกจริงๆใช่เนาะเรายังบอกกันเลยว่าสมุนไพรมันรู้ได้ยังไง
อืม ฉลาดนะ อืม